ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอไวท์
ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ติดตามรายการตื่นมาคุยของเราให้ดีๆเพราะล่าเราไปทอดกฐินที่เชียงรายกันมา ไปเป็นครั้งแรกครับที่เรามีโอกาสได้เจอกับพระพบโชคพระพบโชคนี่ระดับรัฐมนตรีระดับสสระดับนักการเมืองใหญ่ๆระดับนักธุรกิจใหญ่ๆระดับเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยต้องไปหาพระองค์นี้เพราะเขาถือว่าเป็นพระที่แม่นยำที่สุด
เพราะ แม่นเรื่อง
อืม
เวลาดูดวงนี้ยิ่งกว่า อี ที
ยิ่งกว่าอีที
อ๋อเหรอ
อี ที ชิดซ้ายเพราะว่าแค่ไปเจอเนี่ยท่านเห็นหน้านะฮะ
ท่านดูดวงดวงวันเดือนปีเกิดไหม
ท่านสามารถรู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้น คือมัมเองไปทดลองเนี่ยก็ไม่ต้องวันเดียวไปเกิดดูหน้าพี่เฉยๆก็รู้แล้ว
ดูหน้าดูโงเฮงอ๋อเหรอ
ท่านเคยท่านเคยดู สองคนสองท่านมาก่อนก่อนที่จะเป็นนายกแล้วก็พูดเลย
นายก
อ๋อ
ว่า
เตรียมเป็นนายก
เองเป็นนายกเป็นจริงๆพี่
อืม เป็นจริงๆ
กลัวเดี๋ยวดูแล้วไม่ดีเราเชียงราย
เชียงราย
ครับ
เชียงราย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ต้องบอกเลยตอนนี้ภาพในอินสตาแกรมนี่คุณเห็นไหมฮะ
โอ้
เท่ากับตึกประมาณสักสามชั้นเจ้าแม่กวนอิมนี้
เนี่ยนะเจ้าแม่กวนอิม
โอ้
ทำมาจาก
ผมไม่
ไม้จันหอม
ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้มาก่อนที่ไหน
ไม้จันหอม
เอาว่า
ที่ไหน
วัดห้วยปลากั้งอยู่ที่เชียงราย
นี่อยู่ในเชียงรายนะใครไปเที่ยวเชียงรายก็แวะไปได้
วัดห้วย
ปลากั้ง
เลย
อ่ะ
คุณเห็นพระองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ไหม
นี่ ครับ
อันนี้ขอเวลาอย่าเพิ่งด่านะ คือจุดเริ่มต้นตัวเองไม่เคยรู้จักวัดนี้มาก่อนเลย
ค่ะ
จนมีอยู่วันหนึ่งตัวเองเนี่ยไปสั่งทำพระ
ครับ
ก็เดินไปผ่านเจ้าแม่กวนอิมองค์เนี้ยแล้วปรากฏว่าไปชนนิ้ว ไปชนนิ้วท่านน่ะ
เออ
หัก
อืม
อุ้ย
ปรากฏต้องซื้อเจ้าแม่กวนอิมองค์เนี้ยในราคาเป็นหลายหมื่นเนื่องจากเป็นคริสตัลประดับ
อืมอืมอืม
แล้วตัวเองซื้อปุ๊บก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปไว้ไหน
แล้วไปทำอีท่าไหนเลยไป
เออเออ
จะไปไว้ไหนจะไปถวายวัดถ้าเอาไปการถวายพระเนี่ยถ้าเอาไป
ทำไมไม่เอามาต่อไม่ได้เหรอ
อันนี้ต้องให้เขาทำใหม่รอใหม่
ต้องเอาไปไว้ต้นโพเลยถ้าพังแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่ต้องให้เขาต่อนิ้วต่ออะไรใหม่หมดไปอีกเยอะไหนแม้ต้องเป็นคริสตัลหมดทั้งองค์อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ปรากฏว่าก็จะไปไว้ไหนก็มีคนคนหนึ่งก็บอกเนี่ยเอาไปไว้ที่เจ้าแม่กวนอิมสิมีที่เชียงรายคือวัดห้วยปลากั้ง
ครับ
อ่า
คือตอนนั้นชีวิตพี่เอ้ยมีเงินเท่าไหร่หมดตัวหมดโดนหลอกเงินหมดเลยเพื่อนสนิทเนี่ยหลอกเงินไปหมดเลย
อ๋อช่วงนั้นใช่ไหม
สะเดาะก็รู้เลยว่าในที่สุดเนี่ยอยู่ดีๆทำหักก็ให้เขาต่อจนเสร็จพี่ตั๊กเชื่อไหมต่อเรียบต่อต่อต่อมือเจ้าแม่กวนอิมเสร็จนะ
องค์เดิมนะ
องค์เนี้ยองค์ที่ไปถวายเนี่ย
เออเออ แล้วเป็นไง
อยู่ดีๆตีท้ายครัวบอกว่าต้องยกกองด่วนไปหาท่านววชิระเมธีก็เลยมีโอกาสเอาพระองค์เนี้ยไปถวายที่วัดห้วยปลากั้งไปถึงนะรู้สึกเฮ้ยมันก็เป็นเหมือนแบบถ้าใครจะคิดว่าเหตุบังเอิญหรืออะไรหรือเปล่า
อ๋อ
ครับ
อืม
แต่ก็ชีวิตก็ก็ท่านก็ทักอะไรมาก็ตรงหมด
อืม
พระองค์นี้นะฮะพระเจ้าที่วัดเนี่ยมีเจ้าแม่กวนอิมที่ปางหลายๆปางเนี่ย
ค่ะ
อยากจะบอกว่าคุณไม่รู้อย่างปางถ้าสมมติคุณอยากขอลูก
อื
ก็จะมีปางที่ไว้ขอลูก
ม
อยู่ที่วัดนี้
ถ้าสมมติคุณอยากจะแบบว่าขอหายจากโรคภัยไข้เจ็บอย่างแกเนี่ย
อ่า
เออ
ก็จะมีปางที่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
อ่า
ไม้ทั้งหมดเป็นไม้จันนี่เป็นปางขอลูกอันนี้เป็นปางขอลูก
ไม้จันหอม อ๋อเป็นไม้จันหอม
มดดำน่าจะไปเปิดร้านขายพระนะรวยเลย
นี่ อะไรฮะ
เออ
รู้เรื่องหมดเออแล้วมีปาง
เออ รู้เรื่องพระเยอะ
แล้วก็
อะไรอีก
มากเลย
มีปางขอลูกมีปางขอโชคขอเขาจะมีหมดตามไปไม้จันหอมนี่เอามาจากจีนอินเดียพม่าเอามาหมด
มีหมดเลย
อื
เลย
อ่าอ่า
ม
คือถ้าสมมติคุณไปทำบุญวัดเนี้ยสิ่งหนึ่งที่คุณได้ทำคืออะไรรู้ไหมฮะ
อ่า
คือ
ได้ทำทานด้วยเพราะว่า
ครับ
เพราะอะไรมีเด็กกำพร้าใช่ไหม
วัดที่เนี่ยเขาเอาเอาคนเอาเด็กมาทิ้ง
มีอะไร ฮะ
อ๋อ
พ่อแม่เอาเด็กมาทิ้งเด็กกำพร้า
มีเด็กกำพร้ากี่คนอ่ะ
สองสามร้อยคน
โอ้โห
ว้าย
สองสามร้อยแล้วส่งเรียนจนจบปริญญาไปแล้วหลายคนตอนนี้หลวงพ่อก็เลยซัก
เยอะมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วัดนี้หรือเปล่าที่ท่านอาจารย์พบโชคที่บอกแม่นมากอยู่วัดนี้
ถูกต้อง
อ๋อวัดนี้มีทั้งเจ้าแม่กวนอิม
ฮะ
มีเด็กกำพร้า
อาจารย์พบโชค
ถูกต้อง
แล้วอาจารย์พบโชคจะอยู่ที่นี่อ๋อ
นี่มีโอกาสไปเอาขนมไปให้นี่เวลาคุณต้องไปอย่างนี้นะวุฒิวันเกิดดูไว้นะเอาขนมไปแจกเด็กๆเธอเอ้ย
โอ้
มันรู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจเด็กเขา happy กับการ
ตายดีจัง
จริงจริง
กินขนม
อ่า
ขนมที่เรารู้สึกว่าเราไม่กินหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
อันนี้ช่วง
คุณดู
tie-in ของพระหรือเปล่าหรือว่า
นี่ไม่ใช่อันนี้เป็นคอนโดที่พระจะ
อ่ามีเบอร์โทรขึ้นด้วย
เขาจะสร้างให้ นะฮะ
คือให้ให้โทรไปทำอะไรไม่ทราบ
ใครจะไปทำบุญกับเด็กกำพร้า
อ๋
อ่
อ๋ออันนี้ดีอันนี้
อ
าอ่า
ดีอันนี้
นี่คือพระพบโชคครับหน้าพระพบโชคเป็นอย่างนี้ดูนี่
หมายนี้เราจดเราจะไปด้วย
อืม
ตึกเมื่อกี้อะไรเนี่ยเจ๊ตึกอะไร
เออ
เขาจะสร้างเป็นที่อยู่ของเด็ก
เนี่ย
นี่จะบอกว่าวันศุกร์นี้คุณแจ็คไปแล้ว
กำพร้า อืม
ผมขออนุญาตแล้วกัน
เออ
อ่า
อ่ะ
ขออนุญาตเป็น
ไปไปไม่ได้
อ่า
ตัวแทน
ไปเลี้ยงเด็กแล้วแต่ว่าจะไปดูดวงกับพระ
อันนี้คือพระพบโชค
ใช่ครับ
เออ
เวลาเขาดูดวงเนี่ยดูนะฮะพี่ตั๊กฮะ
ค่ะนี่ก็ดิฉันกำลังจดเบอร์ดิฉันจะไป
พี่ตั๊ก มายุราจดเบอร์อยู่
คุณทำไมต้องจดเรา
ทำบุญ
เดี๋ยวพาไป
เรามีให้คุณเดี๋ยวมีให้คุณ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะไปทำก่อนอ่าว่า
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปก่อนว่ะไปมีการไปก่อนด้วยว่ะ
เอาแบบสดๆเลย
เออเออ
นี่
ดูเรื่องกับเจ๊เลย
พระอาจารย์พบโชค
คุณ
ยังไงเล่าให้ฟังสิ
นี่ก็คือเวลาดูดวงเนี่ยเขาจะอย่างนี้เห็นไหมฮะเขาก็
ทำไงทำไง
ใช่โอ้ตายแล้วทำไมเอารูปฉันแอบลงของมาล่ะ
อืม
อ่า
ฉันก็แอบลงของนิดหน่อยผิวด้าโตตีนะฮะ
เอาละ
เออเออท่านทำยังไงท่าน
ช่วงมูเตรูช่วงนี้
เออ
ทำยังไง
เนี่ยอธิบายซิว่ายังไงนะ
อ๋อมูเตลูของเจ๊มดดำ
ก็ลงทองนิดหน่อยอืมก็ลงทองหน่อยนะฮะ
อ่า อ่า
เออาลงของนะเจ๊เนี่ยแม่
เออลงของหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายเห็นบอกท่านท่านจะเหยียบใช่ไหม
เดี๋ยว นี่ก็อย่า
ดันยังไงอ๋อนี่ลง
นั่น
มีเป่าไหมยังไง
ของ
ก็เป่าหน่อยก็อยู่ดีทองก็หายไป
อุ้ยแต่ผิวท่านดีนะ
อ่
ผิวท่านดี
ผิวท่านดีดี
า
มากนะฮะเวลาท่านดูดวงเนี่ยท่านก็จะเอามือเนี่ยจับแล้วท่านก็จะบอกได้เลยว่าอะไรเป็นยังไง
อ้าวแล้วงี้คนก็รู้หมดสิ
ก็
ก็ให้คนอื่นออกไปนะ
ท่านอ๋อท่านจะกระซิบนี่ฉันจับ
เออกระซิบกระซิบ
นี่ฉันจับอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วท่านก็จะบอกเลยอะไรจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
อืม
เออ
แม่นแน่นะ
ก็ลองไปแล้วกันก็ถึงได้
อ่าวันศุกร์นี้วันศุกร์
ผู้หญิงผู้หญิงทำไงผู้หญิงอยากไปท่านจับไม่ได้
ผู้หญิงท่านก็จะนั่งดู ท่านก็จะนั่งดูเนี่ยแหละฮะนี่ก็คือ
โอ้ผู้หญิงไม่เหยียบนะผู้หญิงไม่จับนะอืมใช้
ใช้ตะเกียบใช้ตะเกียบ
ปรากฏว่าคุณรู้ไหมฮะว่าการก่อนไปคือคุณประวิตรคุณประวิตรเพิ่งกลับมาอะไรเงี้ย
ตะเกียบ อุ้ยคุณประวิตรเดี๋ยวท่านอาจจะอยากปิดก็ได้
ครับ นะฮะ นะฮะก็ใช่อะสิถึงบอกว่า
คุณประวิตรอาจจะไม่อยากบอกใครหรือเปล่าว่าเข้าไปเออ
คุณประวิตรปิด เอออาจจะไม่อยากบอกใครก็
นะก็ว่ากันไปมีมีดาราไปกันเยอะเหลือกัน
อืม
ครับ
เขา
อืมอืม
คือถ้าเขาแบบว่า
เอามีรูปเปิดตัวด้วย
คุณออฟคุณออฟ
คุณกอบสุขคุณออฟโดปกรณ์รำด้วยเหรอฮะ
ออฟพงษ์พัฒน์เออ
ก็ดาราเนี่ยดาราดารา
เออทักพรันยู
เออคุณนองอรุ
ส่วนใหญ่ไปกันอ่ะอืม
อ่
โน
อืม
า
ชาคุณอ้ำพัชราภา
อัมพัชราภาเอาไปกันเยอะนะ
เขาคนเยอะดา
เออไปไปไปอันนี้ไม่อันนี้ไม่ปิดมีลูก
เขามีภาพติดตรงกำแพงหรือเปล่า
ไม่มี
อ๋อแล้วนี่ไปเอามาได้ยังไง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนเฟซบุ๊กมั้งฮะ
อ้ำ
โอ้นี่เปลี่ยนเปลี่ยนจากแต่ก่อนวัดท่าไม้ดาราไปเยอะตอนนี้ต้องไป
อ่า
วัด
เชียงรายแล้วใช่ไหม
วัด
ก็ลองไปดูแล้วแกจะ
ห้วยปลากั้ง
อ๋อโอเคโอเค
ช็อกอ่ะ บางอย่างที่แบบเขาไม่น่าจะรู้ก็รู้
ผมถามตรงๆได้ไหมไปแล้วได้อะไรถามตรงๆ
ไปก็ไปทำบุญให้เด็กเด็กกำพร้าแล้วกัน
ไปทำบุญ เรา
อ่า
เพราะคนอย่างเธอเป็นคนที่ไม่ชอบดูดวงอืมอืม
คิดว่าเราไปทำบุญแล้วไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมพี่ว่าอย่างงี้น่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวศุกร์นี้ผม
เออเออรู้รู้
น่าจะได้
ไปแล้วกัน
รู้เป็นคนทันสมัย
ผมมีความเชื่อว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับน้ำมือของเราเอง
เออเออ เออรถ
เราเป็นผู้กำหนดชีวิตเราเอง
ถูก
อืม
นะแต่ถ้าจะแต่ถ้าจะฟังพระอาจารย์บ้างก็ไม่ผิด
อ่ะแต่อย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรหรอก
ฟังหน่อยก็ได้
หลวงพ่อก็ฝากของมาให้
ฮะ
อะไร
อ่ะ
ฝากให้
เอ่ย
เขาบอกว่าเออฝากมาให้ตอนเวลาสวดมนต์ก็นับลูกประคำเอาแล้วกัน
พี่ป่ะ
มันจะช่วยยังไง
นะอันนี้ก็
เออเออโอ้
มดดำ
เป็นของเจ้าแม่กวนอิม
ตายขอบคุณมากขอบพระคุณค่ะ
สำหรับใครที่อาจจะไม่
ก็ไม่รู้จะช่วยไง
ท่านอาจารย์
เคยนับ
นะฮะแล้วลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็เลยฝากนี้มาให้เป็นบอกว่าให้กลับมาแล้วขอให้รวยทุกคนแล้วกัน
ใช่เวลานั้นก็นับหนึ่ง
โอ้โห
นี
อะไร
่
ขอบคุณครับ
อ่ะ
เป็นแบบว่าเขาบอกขอให้รวยรวย
แบงค์หน้าท่านอยู่บนแบงค์
แบงค์แบงค์ห้า
อืม
เหรอ
พันเขาทำแล้วเหรอ
อืมนี่นะฮะเป็นอย่างนี้นะฮะ
มันมันช่วยยังไงช่วยยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็อาจจะแบบลูกศิษย์ก็ทำให้ห้าพันล้าน
ห้าพันห้าพันห้าพันล้านน่ะ
ห้าพันล้าน
อืมอืมห้าพันล้าน
อ้าวนี่ไม่เคยมีสูตรนี้เหรอวูดดี้ลองทำสิ
ไม่มียังไงพี่ตั๊ก
เขาบอกนะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสูตรแต่ละคน
อาจจะเป็นงั้นเราไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกว่าปีใหม่ อย่าลงใต้ให้ขึ้นเหนือ
อ๋อเหรอ
นานแล้วอยู่บนเตียงเวลาเขาข้ามคืนเราไปสวดมนต์สมมติเราสวดมนต์ข้ามคืน
ครับ
ถ้าอยู่บ้านให้เอาสตังค์ออกมานับร้อยล้านพันล้านให้นับไปเรื่อยแล้วเราจะโชคดีนับข้ามคืน
อ๋อเหรอ
โอ้โห
พี่ก็ทำเหมือนกันแหละ
ช่วงปีใหม่ช่วงปีใหม่เหรอครับ
ช่วงปีใหม่ที่สามสิบเอ็ดข้ามไปหนึ่ง
ไปสิ
แล้วต้องแล้วต้อง
เอา
เขาว่างั้นนะเป็นสูตรนะเป็นเคล็ด
อยู่แล้วแล้วต้องอยู่เหนือเนี่ยนะ
ควรจะขึ้นเหนือเขาไม่ลงใต้จะได้เหนือ
เอาแล้วอย่างนี้การท่องเที่ยวภูเก็ตเขาจะยังไงฮะ
ก็ไม่อย่าลงสิเขาเขาอาจจะไม่รู้ไง
เอา
อ๋อ
อาจจะไม่เอาว่าเอาว่าวันที่สามสิบเอ็ดอ่ะควรจะอยู่เหนืออย่าอยู่
อย่างงี้เอางี้ เหนือ
อ่
ใต้แล้วไปห
จริง
า
ลังวันนั้นไม่
อ่า
เออ
เป็นไรเออนั่นน่ะฉันก็มูแต่รู้
โอ้โห พี่ตั๊กก็หนักเหมือนกันนะฮะ
ทำมานานละ
มายุราไม่ใช่ย่อยนะฮะมายุรา
ทำมานานละ
เออหนัก
ก็หนักอยู่
ทำมา
หนักมาก
นะฮะ
นานละเออ
แต่คุณจะไปวันศุกร์นี้แล้วนี่
วันศุกร์นี้เดี๋ยวผมไปถามเรื่องดวง
ช่วยถามท่านหน่อยว่าเนี่ยรูปประคำเนี่ยเขา
ถามบอสว่าอะไรอ่ะ
เอา
อ่า
มีวิธียังไง
ครับ
นะก็เห็นเธอเป็นลูกศิษย์ท่านว่าเธอควรจะสวดมนต์พุทโธพุท
จะได้รู้
พุทโธใช่ใช่ทำสมาธิทำสมาธิ
โธอย่างนี้ พุทโธพุทโธ วูดดี้เป็นคนผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไงนี่ไงนี่ไงวูดดี้ไหนวูดวูด
อ่า
ฝากถามเลยไหมฝากถามเรื่องดูดวงอะไรไหม
ดี้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
อะไรนะ
ฝากถามเรื่องดูดวง
บอก
ต้องไปดูเอง
อะไรไหมวันศุกร์
บอกว่าบอกท่านบอกว่ามยุราจะมากราบ
อืม
เออ
กราบ
นะฮะอ่ะแต่ไม่พอแน่นอนถ้าสมมติเราไปเยี่ยมจังหวัดไหนก็แล้วแต่
เออ อ่า
เราจะต้องมีเมนูเด็ดจากจังหวัดนั้นมาให้ท่านผู้ชม
คุณไป